ขามาเดินออกกาาอาําลังกายมาหาออกกําลังกายใช่อยู่จะคนอยู่เดียวอยู่นี่แหละอยู่ได้จกเดือนอเลยห้ากระซองเดือนเดือนนึงสามแสนรวมค่าน้าามค่าไฟ่สามแสนดามากเลยู่นี่แตอนน้องเราพักอย่ที่แหนสามแสนรวมค่าน้มค่าไฟค่ารวมค่าน้เค่าไฟยอดบระหารแสนรวมค่านมคาเฟ่ตัวชามสามแสนเจ็ด เคยกินแต่ปาลาเซลานองกินแต่ปลาปลาตะกงปลาแก้วเขาชื่อเมียเลยเมียเมียเมียตะกองบอเมียบอได้แด้เมียเก่งยุ่งกับเมีย ส่าสบายดีพม่พี่น้องมงนีโบเฮียงใดลงมาสวรรคเข ت, ตก็คืออยู่นครไกรซอนมนีสิม,มาเบิงน้องสายว่าเพิ่นกินจังไดเพื่อนอยู่จังไดนอนจังไดอยูก่กบไผพักกับไผพักแถวใดว่าน้องสายเพิ่นมาเฮียนยูพีกับเป็นปีทีซีแล้วตอนนี้กำลงังป้องกันบดเฮ็ดบดหรือว่าเพิ่นอนอาจจะมีอันพักงานนนะั่มนะแต่ชิมาเบิงน้องสายว่าเพิ่นเห็นยังไง ตอนนี้โทรบอกน้องชายแล้วว่าให้มารับอยู่แถววงเวียนไดนโนเสาร์ทางหน้ากับเป็นวงเวียนไดนโนเสาร์ตอนนี้น่าจะมาหอดแล้วคันชิฟ้าทงางลังคิดว่าโอเคมาหอดแล้ว Let's go Let's go ปกติชิมาหอดประมาณ12โมง ก็เกินหนึ่งโมงแต่ว่าโมนี่ชิมฮอซ่าเนี่ยพราะรถรถคันเก่าแต่ก่อนรถคันใหญ่รถบองๆเด๋ยวนิ้รถดูซานคันหน่อยคันเก่ากับชิมฮอซ์ซวยๆเนี่ยซมฮอส์ปีประมาณสองโมงปลาย ใายแล้วอหอนอะไรี่นตองเี้หอนมากๆพี่ห้องก็ทุกโอเค่ในสำนีนะ แต่ก่อนบมเฮียงพักนะไม่ได้รู้ทำนี้ทำอยู่จากคนอยู่คนเดียวอยู่นี่แหละอยู่ได้จากเดือนเลยห้ากระซองเดือนเดือนหนึ่งสามแาาสนรวมค่าน้ำค่าไฟซ่อนซึ่งดามากอะไอย่างนี้นอะไรแบนั้นเอาพักเอแหลยสามแสนาารวมค่า,น,า,า,า,ยยาน้ำค่าไฟค่า,คาน้ำค่าไฟเอาบอฮ่าแสนรวมค่าน้ำค่าไฟกระตุกชามซานแสนเก่งเก้าเคเยอะสักนิดถือถืออยู่ เป็นเงินบาทกประมาณเจ็ดลอยโอเคอยูสันน้พ,พุกพาูเอ๊ะมันว่ดห้องสันี้นะเรือบ่มีคนอยู่มีแต่คนดังมาอยู่ไทยไทยคนดังสารวัตโอ้บอสิบเบอเก้านะเนี่ยนั่งทอยู่เรอบ่มีนี่ก็มีคนอยู่ชุดถ่ายก็มีเขาอยู่ไอ,อ,อ้คนนี่คนไทยอยู่เนี่คนไทยนคนไทย โอ้คนไทยพกเจ้ะมามาเห็นยังมีกระซางสักลายคนไทยมีสร้างสักลายคนไทยโอ้ครับครับมีคนไทยนํามาอยู่ท่านี้หลังจากที่จมบ่ห่อนคนตกกะมาและบานุตอนแรงกคนเหลือเพียงที่รถเลาะ สิาพากันไปกินหากินข่าวกินกินน้ำก่อนเพราะว่ามาหอดพีปุป๊บประมาณ30นาทีแล้วฝนตกฝนตกประมาณสองชมมมั่วโมงบางบอนก็นจะมีพวกรักเห็บตกนะอยู่บ้านเ่าก็ได้ยินน้องดากระบอกเดือนว่าตกแหงคือกันตกประมาณ3ามสชั่วโมงตอนนี้บ่เดือนเพิ่นกาลังไปการอื่น,นกาขี่รถบ้านเลยอยู่บ้านลายมือแล้วคอมาชิภาจบอื่นแทนฝนตกฝนมาตกมาหอดพีแล้วฝนตกพ,พี่ก็ถือว่าอากาศเย็นเลยตอนนี้ฝนตกแหงนะ แล้วก็สิบพาน้องชายไปหากินขา้าวกินนำ้ำพอประทันกินขา้าวกินข้าวในรถกันน้อยเดียวอาจจะได้ถาติดตามเบาจะกินหารใดไาดมืม่นแหงอะละีพใหญ่อยู่ทางหน้าเมนอยู่จังหวัดมุกดาหารอยู่ประเทศไทย เดี๋ยวเขาแนมไปเห็น,หนแบบๆขอชีขาวๆบอ่อเศนหูมงมแครงท่าที่รถไปซื้อเลยกับเซเมนหูมงมแครงซ้อนนักเอเป็นหูมงมใหญ่เรียวขวาเป็นเส้นทางในเมืองเส้นทางจุดศยกลางของเมือง กก็ลลัเาดูนยตอนนี้มาหออห่านแล้วเป็นหันบุฟเฟ่บนีินะแม่บุฟเฟ่ก็ได้เป็นชุดก็ได้ คือคนละเท่าไรเป็นบุพเพแจนซิมฮาร์แซนซิสนสมฮาร์น,น,สนสี่ประเทกุ้งประเ็ศกุ้งโอ้กุ้งมันใหญ่เลยท้งแหล่นชีวิตเลยที่บราเห็นมากินกุงก้งตัวนี้นะมีกุง้งมีปลาหมึกแล้วมีหอยแครงมีหลายอย่างอาหารเปียบเลย ลองสายพามากินสิลองกินเบอร์เป็นังไหนคนละแสนชิมหามะก็ถึรกอยู่สองร้อยกว่าบาทรเออคนละเบียบ่ออนว่ากินบะมดปับ๊บซีนงัวโอ้เพิ่นกับตับดำเป็นขีดดำน้ำหนักแสดงวา่าเอา,เอาต้องเอาต้องเอาเท่าหน้อยเบิรแล้วมาเอาอีกในครั้งนี้ก็จะมีพวกผัพกพวกนี้มีหอะไรยากม,มักจะได้เข้ากัน ก็นั่งขอบคุณแทกับบริเวณ่าหารประมาณนะนี้เลยนะนี่สองคนสองเตาคนละเตาเลยกินให้คุ้มบอนรานไฟคือซองอยกว่าบาทมีทั้งปีงแล้วก็ทั้งมีทั้งปีงแล้วก็ทั้งดาบทั้งจุ่มลาย,ย่างก็กินข้าวอะละม้อน,นี้ โบเห็นงกินกุ้งลายแต่ว่ากุ้งกุ้งตัวนี้นะมัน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 จะเนื้อน้อยอันนั้นเขาว่าเป็นกุ้งแม่น้ำมาต่อได้ปี กินมาเบิดก็คือถึกปับ ก็เก่งเลย่งนาีนองกานี่จำยางว่าเป็นยัง้างี่งเลในชีวิตกินบุฟเฟ่ราคาสองรอกว่าบ,บาทโอ้ปาเป็น,นเก้บตอนนี้ออกมาแล้วพอดีทั้งเบิดก็เกือบสามแสนคุมคุมคมจกัก ลายเงินบ่ออเอาแกะแล้วเขา,าเายเงินถือว่ามื่อนี้กับ,บุมีอย่างไรกับรู้สึกเมือม่อยๆเนี่ยเพราะว่าบุเคยเดินทางมาไก่ไนะเดินสามบางแล้วนี้เขาก,ก็เดินทางไปแขวงสาลวันไปกับทีมงานดดนบันนาแต่เดือนสี่มื่อนี้เป็นมือวันที่สามกัได้มาสวรรคิเขต เส้นทางจากบ้านเฮานี่กับประมาณอยู่280กิโลซึ่งเงินสะพานตเขตนี่กุมกันขามกับครับเป็นทางไทยกับสิเป็นมุกดาหารน่ะน,นะส่วนลายที่ว่าลายคนเอ็ดสี่พันธามาว่าไทยจะไปบ้านมอกเยียงเนึงข้ามไปทางทางทางไหนก็คือข้ามสะพานมิตรภาพเราเราแห่งที่สองก็คือซะพานตเขตมุกดาหารน่ะน,นะก็ขี่ไปซื้อตามเส้นทางเ,ก,เก่าแล้วก็แบ่อยู่บ้านดงก็ขึ้นไปเมืองหนองเลย จากมุกดาหารไปหาบ้านตองเฮียงนี่กัประมาณสองร้อยเก้าสิบกิโลเมื่อนี้บุญเฮียงขี่รถโดยสารมาออกมาตตะบ้านนั้นขี่รถจักรไปเขา้ขาไปในเมืองรถโดยสารมันออกจากเมืองนองเจ็ดโมงครึ่งมาหอดพีสองโป่ายาใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมงนะแต่ก่อ,อนนี่ออกแปดโมงมาหอดพีประมาณสิบสองโมงหรือบากเกินหนึ่งโมงนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้รถมันสากรถกับรถคันเนกะ่าๆแน่น่ะกว่าตะกี้รถคันคันใหญ่คันใหม่ เชิงราคานี่รถดูซานนี่กับมันก็นกนตกอยู่ประมาณวันประมาณนะราคาแสนสี่สิบพันกิไปกับสองแสนแปดสองแสนแปดมันก็นตกอยู่สี่ร้อยกว่าบาทเกือบห้าร้อยเออห้าร้อยกว่าบาทห้าร้อยกว่าบาทประมาณนี้แหละค่ะือว่าบัได้แพงม้างหน่อยค่ะสบายดีเป็นมื้อที่สองก็จะคิดที่ว่าเราไปกินบุฟเฟ่เมื่อคืนนี้กับบ่าวดาวารายก็มาต่อมืงอน,นี้น ที่พามาชมวิวบรรยากาศระวางซองพังคองท่านั้นก็คือจังหวัดมุกดาหารประเทศไทยแต่ทางนี้คือน,ค,นครแกซอนแคซรอรนเขตป,ประเทศลาว โอ้นำคุน,นคักพราะเมื่อคืนนีุนตกมุกดาหารนี่เคยจะเห็นแต่ว่าบรเคยไปจากเถื่อเคยจะแนมเห็นนะว่าบาเฮียงกายอยู่สวรรค์เขตอยู่พี่นะประมาณสปีกว่าตอนเฮียนที่นี่ก็เป็นหานขาที่ว่าเขาเปิดใช้บริการทั้งวันทั้งคืนอันนั้ก็คือผักทางฟังไทยทางมุกดาหาร สิกับบานมื่อนี้แต่มันกลับบานบ่นทันพรอวานรถมึงนองออก8ปงโบเ่เฮียงเฮ็ดพาสปอร์ตแล้ว10บโมงป้ายกะสวยนะมีแต่เมื่อนี้พักพรเมื่อนี้ชิหาซื้อสงซื้อเสือให้ลาน,ลานิ่นกำลังสิขาไปตลาดใหญ่เฮ็ดพาสปอแล้วแล้ว สอาทิตย์ไปสองอาทิตย์าย,ออาย,ายเบิดอยู่สี0พบาทกะสองล้านก็กีบนทาเบิงอีกเดือนหาพอกันในนอนอยู่ประเทศไทยกรุงเทพพานครสีพาน้องดาไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาแล้วก็เขาเองก็เคยไปไทยคือกันนะก็เลยว่าตอนนี้โอกาสตอนนี้เวลาแล้วก็มาเหนพาสปอร์ตไว้ท้าพาสปอร์ตออกแล้วก็พร้อมเดินทางแล้วถ้าพาย,ยุประเทศไทยกะ เป็นกอยจะลืมกันเลยเดอ้อทักทักหากันเลยเดอ้อแล้วไปเมื่อใดชวนไปเมื่อใดเขาก็ชี้แจงอีกเท่านึง่งน,นะมีตอนนี้ลงเพจพาสปอร์ตไ้บ่มีมูบ่มีครูพาเลาะเพราะน้องชายเพิ่นก็ะคาเฮียน ออกลังกายมาคร,รับกีฬากายใช่เปนนั่งนู้นหัวพี่จัน ตอนนี้บางเฮียงจะพามาเบ่งหูพญานาคปาดคมยาวน่ซึ่งหูพญานาคจะปินนาไปหาประเทศไทยก็คือทางพักตะเวนตกส่วนหางนะเมนจะอยู่ทางพักเหนือ,นนหนยอยาวใหญ่ดีเห็นครั้งแรกในชีวิตเลยเพราะว่า ตอนช่วงอกเฮียงมาเห็นนะเขาจะยังสร้างบ่อสำริจตอนนี้บอกเฮียงซื้อแล้วนี่มีคนจับกล้องให้ซื้อน้ำ sư thụp sư thiền si niya kung เซียวเสียวอยู่เห็นแต่เมียเสียวนะเมียเสียวก็ทชัเมียเข้ากันแล้วอันนี้ก็เป็นเสียวเวิร์ดนะเพราะว่าตะกีนในเฮน้ำกันทั้งเบาใส่แล้วก็เมียของเพิ่นเฮน้ำกันเอาผู้เพิ่นมากันแต่อยูโม่โม่สีโม่หาไปเลยข้าวหน้าบ่มักดอกลาเขาจำเป็นจะซื้อใส่แลยเบาไส่นะมันเห็นยังอยู่ไหนนะ เบิ่งเหินเบอ่งเือนมันี่ก็รู้ได้เืินมันนี่นะมึงเห็นยังระงเืินมันแลหลักผักเขาวะมึงเห็นจักล้านเือนตรงนี้เห็ดเร่เาเห็ดยังใจใจกบดอใจเื่อนหาเสนเออมึงพรอะะธรรมดาเลย้าเขาล่างแบบ อัตโนมือเลยนาะใช้อึงไปจับมบือนี่นี่น้อึงนะ um ห่วยอึงนะเนี่ยแล้วก็อึงเลยเนียเข็บหน่อยมึงวางกระกระปอึงตลาดให้มันเฉ ok uh ื่อยมันเป็นกระดาษเลยเออมันเยอะเียนีอะไเฮ้ยที่รัก ยอมแล้วเมียเอิดมันมันเมียมันน่ะบระเทพาร์เดนมันประเทพาเบื้งทองเมียหมูกับซ้ำเมียเฮาใว่ละปะทะจังคารเป็นบอสวันนี่มีปลาน้ำนี่นะมีปลาน้ำมีเขียดน้ำนี่นะนี่บบเขียดจับเมื่อคืนนี่นะปลาบุสมบุสมกับคนแบบคนนะนะซื้อนกก่อนเลยเนะนี่เอาเงินลูกซื้อนก่อนน่งเงินกูจะกันไหน ปลานะนี่น่าจะรถนี่มาเด้อพี่น้องกินตำมีลายยางอันนี้นี่ตำบังตองตำซัวเพาเป็นตำดีเลยตำซัวแล้วก็ซัวอื่นมีอื่นกินอื่นลายจนเป็นอื่นอันนี้นะคือยุ่อื่นนะอันนี้พ่อแม่น้องอื่นนี่อันนี้นะไข่อื่นนี่ใครคนนี้เลย ใครพู้นีวะนี่ปิงปลาแต่เสาปิงปลากะหาเองบ่พาเขาให้พุทาเอาให้ฮาว่านี่มีคนมาลบค้นอยู่ในเฮือนคอยแล้วเขาไปตึกสะดุ้งมาแล้วเขาก็เอาปลาให้ผมมีหากินนะะบนี่อันนี้หลักเขาทานให้อนะอันนี้อันนี้ก็เขาเอาให้อึงไปซื้อให้เขาอยู่ตลาดแล้วเขาก็แบงให้เอออันนี้ก็เขาซื้อให้อีกนี่เจ้าของกล้องแล้วถือให้ ซื้อให้นี่เขาซื้อนำเลยนำเขาซื้อเมียเลยเมียเมียตากร้องบ่เมียบัวได้เมียนแกยุ่งกับเมียแกยุ่งกับเมียค่ะาอเมริกันกับอเันทัาตะเซียวกันนะเมียเสี่ยวกระซำเมียเฮากับว่าลุงเสี่ยวกระซำลุงเฮาเมียเสี่ยวเมียเสี่ยวเฮาใส่กับโตหัวได้อยู่เออมาไหลงมือแล้วได้เอาไปลงบ่อะไรนี่แหละ บ้านมันนั่นนะบานที่มันมันเศร้าอยู่บ้านมันเป็นบ้านมอไซค์โบเห็ดเลยมาๆๆมแม็กกินเต้าเสีบได้อลองกินแบบเสียบเบิ้งเอากินแบบเต็มปากเต็มคำเลยมาๆามาเห็นบานไายบ่เสาแล้วกินเราก็เก่งกันเลยกินนั่นเองแหละคือกันนย่ละครับใส่มือนะได้นะออื้โอ้นี่แหละใส่เห็ดเป็นตุยนะเห็ดคนตุยกับเบิ้ง เวลากินเลยคนตุยนี่เขาเมียเลี้ยงดีเลยเลี้ยงตัวเองลูกเอามักถั่วเ <c oughs> ดี๋ยวลูกกระตื้นแล้วบะนี่ลโหลฮัลโหลแม่นบลูกมึงนี่นะไม่ลูกเมียกูกูเอาลูกบะนี้บออกนี่ๆๆอืมเป็นเดือนเลยนะแปดเดือนอ้าพี่้อง ใครอื่นไม่ได้ใช่ไหมย่บ้านเดือนเดือนเดือนหาเดือนหกคนละเดือนหกเจ็ดคนละิมาอยู่บ้านยูพีชูัยเฮ็ดเย,ยังไงยูพีนะแต่ก่อนทเฮ็ดอีฉันไปหาขับจักรนี่รแล้วเป็นกรรมกรอะไรเออลายบ้ันดีได้สิตายอ่ะมันก็ดีแล้วแต่เราก็มีเบียกเฮ็ดอ่ะเออมีอยู่แต่เบียร์รายบ้นคือว่ามันคงมันเคยดีไปจับไปจับอึง้งตำนานเมื่อคืนนี้นะ ตัวแลงหาจับอีก,ก,กตัวแลงจับอื่นสาโตพอดีใส่กระสอบมันมุดมุดออกเบ้นตอนเสาบนกินซะเกียดอะเกียดตาบอดอะไรยังเมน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 เมียเลี้ยกดีพวเรียกดีชองคนนี่พักกันตุ่ยอยู่ ตอนนี้โบเฮียงกลับมาหอดบ้านเรียบร้อยแล้วกับเดินทางปลอดภัยอยู่พี่โนโ้องที่บิดทายเป็นขั้นตอนเป็นขั้นตอนเป็นขั้นตอนให้พ่อแม่พี่โนโ้องในเบิงในสมกับโบเฮียงนะท้องเสียสามมือแล้วนอนเืินคืนหนึ่งแล้วนอนน้ำบอดาวคืนหนึ่งไรคืนนี้นอนเืินไห่ฮะแต่ยังท้องเสียอยู่เฮ็ดให้ตัวเองนะแบบแบบอยู่บ่ม่วนกินบ่แแ่บเฮ็ดยังกับโบได้มีความสุขเลยนะแบบจักสิว่บาจอย่างไรเมื่อย กระโตดเพียพอท้องเสียบู๊ฮูว่าเขากินยังผิดกินยังกับเป็นไปนเปแบบิรแม่กับใช้น้ำยาพอมาหอดบ้านกัเห็นแม่ใช้น้ำยาไปชุดนี้ได้แต่เขาซีสอบซื้อเข่าซานมาพอเขา่าคลายถือก,ก็เลยซื้อมากินอยู่เพือนอาพี่น้องเออสำหรับคลิปดูนี้กะบ,บเอร์เฮียนค่ะขอจบไปเพียงสันนี่ก่อนถ้าไปติดตามในอีพีหน้าพี่น้องเลยบ๊ายบาย